สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ มาเจอกันกับต่ายนะ วันนี้ต่ายพาทุกคน มาอัปเดตนะคะว่าหลังฝนตกหนักนะคะ ที่สวน เป็นยังไงบ้างนะคะ ที่แปลงนะคะ เนี่ยค่ะก็ต้นดาวเรืองนะ เอ็นล้มเลยค่ะทุกคน กระถางนี้นะคะเขาเอ็นเอียงเลยนะคะ แต่ว่ากระถางข้างๆนี้ก็ยังอยู่ดีค่ะ นี่ค่ะ ดาวเรืองกระถางข้างๆยังอยู่ดี เนี่ยค่ะข้างๆนี้ก็ยังโอเคอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ากระถางนี้ต้นเขาใหญ่แล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยเอ็นล้มเลยค่ะ คือฝนตกตลอดคืนเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะ มาดูต้นพริกกันบ้างนะคะ ทุกคนต้นพริกที่ ต่ายเพาะเมล็ดนะคะ ได้ทำการเพาะเมล็ดแล้วก็ย้ายลงปลูกในกระถางนะคะ นี่ค่ะ ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ ทุกคนยังไม่เป็นไรนะ นี่ต้นมีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่มีต้นไหนล้มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณนี้นี่คือได้รับน้ำฝนตลอดนะ นี่นะคะ ต้นพริกยังอยู่ดีนะคะ สำหรับ บอนสีนะคะ โอ้โห ล้มเลยนะคะ ต้นนี้ดูจะอาการหนักเลยนะคะ ในกระถางนี้นะ เนี่ยอาการหนักหน่อยนะคะ มีทั้ง อาจจะเขาน่าจะมีโรคมาก่อนแล้วแหละ เพราะว่าใบเป็นขอบไหม้นะคะ แล้วก็ โดนน้ำฝนเยอะๆไปแบบนี้เนี่ยก็ โทรมได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน มีอาการค่อนข้างหนักเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บอนสีกระถางนี้นะ สำหรับกระถางอื่นนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ล้มเลยค่ะ เพชรมงกุฎมงกุฎเพชรนะคะ โอ้โห ใบนี้น่าจะโดนน้ำจนช้ำน้ำเลยล่ะค่ะทุกคน คือเขาน่าจะเอ็นเอียงไปโดนดินแน่นอนเลยเนี่ย เป็นลักษณะเนี้ย แล้วพอฝนตกหนักๆลงมาเรื่อยๆแบบไม่หยุดเนี่ย ใบเปื่อยใบช้ำเลยค่ะ โอ้ เนี่ยนะคะ ทางนี้คือเอ็นล้มไปเลย ฝนมารอบนี้นี่คือ บอนสีต้นไหนที่ไม่ค่อยแข็งแรงนี่ออกอาการชัดมากๆเลยนะคะ สำหรับต้นที่แข็งแรงเขาก็ยังตั้งอยู่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างทางนี้เนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีปัญหาก้านแข็งแรงนะคะ สำหรับต้นนี้ไม่แข็งแรงเดี๋ยวไต่รู้แล้วแต่ต้อง บำรุงจัดการกันต่อไปนะคะ แต่เพชรมงกุฎกระถางนี้เนี่ยคือแข็งแรงนะคะ ตั้งอยู่ได้ปกติเลยนะคะ วันนี้พาทุกคนมาเดินสำรวจดูเนาะว่า หลังฝนตกนะคะ ตกแบบตลอดคืนเลยอะ่ะ ต้นพืชนะคะ ที่เพื่อนๆปลูกไว้นะ มีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ ใครอยู่พื้นที่จังหวัดไหนนะคะ ก็เดินดูของตัวเองตลอดนะคะ ทางนี้ยังโอเคอยู่ค่ะ ขอมาอัปเดตถั่วฝักยาวกันบ้างนะคะ ที่ต่ายได้ปลูกเพิ่มนะคะ ทางนี้เป็นถั่วฝักยาว เป็นพันธุ์ที่เป็นถั่วม่วงนะคะ คือปกติถั่วฝักยาวเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ทางนี้ก็จะเป็นถั่วม่วง บางคนเรียกแดงนะคะ ถั่วที่เป็นสีแดงนะ ต่ายเองก็ไม่มั่นใจนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเป็นพันธุ์นี้ ทีนี้ความเสียหายเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ ทุกคน ต้นเอ็นล้มนะ แล้วก็บางต้นเนี่ยก็ ตายไปเลยก็มีนะคะ เนี่ยอาการเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ จากที่เขาเคยตั้งชูตรงๆปกตินะคะ เขาเอ็นเอียงแบบนี้นะ เอ็นเอียงแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยต้นไม่ตั้งตรงนะคะ เนี่ยเขาเอ็นเอียงลักษณะนี้ จริงๆแล้วควรจะตั้งตรงแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ควรจะตั้งตรงแบบนี้ แล้วก็จุดนี้นะคะ ที่เห็นโล่งๆไปคือต้นเขาล้มหมดแล้วนะคะ ล้มหมดแล้วเมื่อสักครู่แฟนต่ายมาดึงออกนะ บอกไม่ทันว่าจะถ่ายให้เพื่อนๆใน YouTube ดูก่อนนะคะ แต่บอกเขาไม่ทัน เขาดึงออกไปแล้ว คือต้นล้มหมดเลยนะคะ คือไม่ได้เว้นห่างนะ ตรงเนี้ย ไม่ได้เว้นห่างนะคะ คือต้นล้มแล้วก็แฟนดึงออกไปแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็ยังตั้งอยู่ได้บ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ฝน ตอนนี้ก็เหมือนจะได้ยินเสียงฝนมากันอีกรอบนึงแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มลงเม็ดมาแล้วนะคะ เม็ดฝนเริ่มลงมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นผักกาดนะคะ ทุกคนมาถ่ายให้ดูก่อน ก่อนที่เขาจะตกหนัก ผักกาดยังอยู่ดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาโตขึ้นไวมากนะคะ ตอนแรกที่ต่ายย้ายเนี่ยก็คือต้นยังเล็กกว่านี้มากค่ะ นี่ค่ะ เจริญเติบโตขึ้นนะคะ ข้างๆกันก็เป็นคะน้านะคะ เนี่ยค่ะ คะน้าอยู่ในล้อยาง แล้วก็มีคะน้าอยู่ในกะละมังสีน้ำเงินนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ฝนลงแล้วค่ะทุกคน ต่ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาอัปเดตให้ดูว่าหลังฝนตกทั้งคืน แล้วก็ฝนตกรอบเช้าแบบนี้อีกนะคะ ต้นพืชเป็นยังไงบ้างนะ ของเพื่อนๆเป็นยังไง ของต่ายเป็นยังไงนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ